สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
สวัสดีค่ะ พี่ปูเอื้อมพร แสงสุวรรณ FNTP Functional Nutritional Therapy Practitioner เป็นผู้จัดรายการวิทยุ Modern Health ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวนะคะ วันนี้จะมาเชิญชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าร่วมกิจกรรม How to 40 Plus สุขภาพปังเป๊ะเวอร์ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 23 24 25 พฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นการไลฟ์ผ่าน Facebook Fanpage ของวิทยุครอบครัวข่าวและ YouTube โดยจะจัดขึ้นในเวลา 19:30 น.ถึง 21 น.ค่ะ ทั้ง 3 วันนี้นะคะ ก็จะมีวิทยากรหลักเป็นพี่ปูเอง ซึ่งจะมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ และก็มีผู้ดำเนินรายการเป็นคุณลูกศรธนาพร และก็มีวิทยากรด้านการพัฒนาจิตคุณพระสินอินทวงศ์นะคะ ซึ่งก็จะมาร่วมแจมด้วยในวันที่ 24 ค่ะ กิจกรรมทั้ง 3 วันนี้นะคะ โดยพี่ปูเนี่ยจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของปัญหาสุขภาพของคนวัย 40 ก็มีปัญหาส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่ลดไม่ลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนอาหารเป็นสูตร plant-based เป็นสูตรคีโตแล้วนะคะ แต่น้ำหนักก็ยังไม่ลง หรือปัญหานอนไม่หลับ หรือปัญหาวัยทองก่อนวัยมีอารมณ์เบี่ยงบีเหล่านี้นะคะจำเป็นที่จะต้องแก้ไขพร้อมๆกันนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนอาหารนะคะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เชิญคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ลงทะเบียนกันเข้ามาเพื่อที่จะได้ลุ้นรับของที่ระลึกไปนะคะ ลงทะเบียนอย่างไรอยู่ในแคปชั่นนะคะ ลงทะเบียนกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ
네, 안녕하세요. 갓세븐 영재입니다. สวัสดีครับ 영재캅. Hi, I'm 영재 from GOT7. 네, Colors from Mars 앨범 응원해주셔서 정말 감사드리고 제가 11월 27일에 첫 글로벌 온라인 팬미팅을 하게 되었습니다. 네, 온라인으로 하지만 여러분들과 함께 시간을 보낼 수 있어서 진짜 기쁘고 기대 많이 해주시고 응원 부탁드릴게요. 여러분 거기에서 봐요. 안녕. 빨리 보고 싶어요. <laughs> 정말.
ตอนนี้แฟนๆ สามารถหาซื้อบัตรได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง 27 พฤศจิกายน 2564 ผ่านช่องทางออนไลน์ www.thaiticketmajor.com เท่านั้น สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โซเชียลมีเดียของทางดูคอนเสิร์ตหรือ Search Group ทุกช่องทาง หรือ #YongjaeFirstLive Color from Us
กลับมาในช่วงสุดท้ายของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ นี่คือเรื่องที่ผมอยากจะบอกว่าน่าสนใจเอามากๆ กับการคิดค้นของของเพื่อน3คนที่เป็นคนไทย เมื่อพวกเขารวมตัวกัน พวกเขาก็จะคิดค้นอะไรต่างๆ ที่น่าสนใจและวันนี้เขาได้คิดค้น เส้นโปรตีนไข่ขาวเป็นครั้งแรกของโลก และวันนี้เราจะมาพบกับเรื่องราวนี้กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Nimnim Noodle ครับ วันนี้เราอยู่กับหมู่มวลมิตรสหาย3ท่านครับ ท่านแรกคือคุณเกรซครับทั้งหมดเริ่มต้นจากคุณเกรซคุณเกรซอุมาพรบุรณะสุขสมบัติครับสวัสดีครับคุณเกรซครับ
สวัสดีค่ะพี่ราม
ท่านที่ 2ขออนุญาตมาเป็นคุณฟิงก์ก่อนสุภาพสตรีต้องมาก่อนคุณฟิงก์ปนัสสาการจนะวิเศษครับสวัสดีครับคุณฟิงก์ครับส่วนสุภาพบุรุษที่อยู่ข้างๆคุณตือวรวีชาวพิชยาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทั้ง 3ท่านถือว่าเป็นเพื่อนๆกันอายุรุ่นราวใกล้เคียงกันแนบแน่นไปกว่าเพื่อนก็คือ มากกว่าการเป็นเพื่อนคือการเป็นสามีภรรยาคุณตือและคุณเกรซทั้งหมดตอนนี้เป็นหุ้นส่วนกันใช่ไหมฮะชื่อบริษัทแข็งแรงทุกวันจำกัดเรากำลังเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ที่ผมกำลังจะพูดผมเรียกว่านวัตกรรมก็คงจะไม่ผิดนะครับเขาคิดค้นเส้นหมี่ นะคิดค้นเส้นสปาเกตตี้ ที่ทำจากไข่ขาวมันเริ่มต้นมาจากวันไหนแบบไหนอย่างไรครับเกรซครับ
ไปเรียนต่อด็อกเตอร์ซึ่งในขณะที่เรียนต่อค่ะคือต้องบอกว่าคณะที่เกรซเรียนเนี่ยเป็นคณะสหเวชศาสตร์ซึ่งจะมีความใกล้ชิดกับโรงพยาบาลเราได้รับรู้ปัญหาของผู้ป่วยเราจะได้ยินบ่อยๆว่าคุณหมอบอกว่าให้กินไข่ขาวนะต้องกินไข่ขาววันละ10ฟองนะอย่างเงี้ยค่ะผู้ป่วยรู้สึกว่าไม่อยากจะกินแล้วรู้สึกเบื่อแล้วเขากินเข้าไปไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามที่จะมานั่งดูว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเราเริ่มจากไข่ขาวก่อนเพราะว่าคุณหมอเป็นคนสั่งว่าต้องไข่ขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะเรามาดูว่าถ้าเขาเอามาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีความลื่นมันน่าจะเหมาะมันน่าจะเป็นอาหารที่อร่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นแรงบันดาลใจมาจากผู้ป่วยก่อนค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อยมันยากลำบากแค่ไหนอะไรที่คิดออกแล้วคุณลงมือไปทำอะไรบ้างจนกระทั่งได้เป็นเส้นออกมาจริงๆ
แล้วก็พยายามที่จะทดลองหลายรูปแบบมากเลยตัวเส้นเนี้ยเราทำออกมาที่แบบไม่มีแป้งไม่มีไขมันเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ผู้ป่วยคือเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นไข่ขาวเนี่ยโรคมะเร็งทานได้โรคไตทานได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นเส้นที่ไร้แป้งด้วยเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานก็จะทานได้ด้วยรวมถึงคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักเขาก็จะได้ประโยชน์จากเส้นนี้
เราไม่ได้ตั้งใจจะทำมันเพื่อที่จะออกมาเป็นธุรกิจจ๋าๆครับเราตั้งใจทำเพื่อที่จะให้มันเป็นของที่ดีแล้วก็เผื่อจะได้ใครได้ใช้แล้วก็เป็นสิ่ง
เรียนจบ
เนี่ย
ที่เกเขาเป็นเป้าหมายของเขาที่จะต้องทำเปิด
ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วเพราะว่าต้องจบด็อกเตอร์ให้ได้อะใช่ไหมครับเป็นงานวิจัย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะแต่ในที่สุดก็ภูมิใจออกมาแล้วของคุณฟิงเองก็ให้กำลังใจเพราะเห็นบอกว่าอยากให้สำเร็จออกมาเพราะเนื่องจากคุณพ่อเองก็ป่วย แล้วก็จะได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ด้วยคุณฟิงเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็คือประสบการณ์ก็คือคุณพ่อเนี่ยก็เป็นมะเร็งมา10กว่าปีอะค่ะ แล้วก็เราก็เห็นความทรมานแบบที่คุณเกสเห็นก็คือเขาไม่ทานไข่แล้วคุณพ่อคือเห็นไข่ต้ม คือเพราะว่าเขาก็ต้องทานไข่ต้มวันละ6-7 ฟองอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็พอได้ยินว่าเกรซมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา คือดีมากสนับสนุน เพราะว่า คนอย่างคุณพ่อเราเนี้ยคนที่ป่วยเขาจะได้ทานอะไรที่แบบอร่อยด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงชื่อดีกว่าเป็นภาษาอังกฤษคือนิ่มนิ่มไหนคุณฟิงหยิบมาโชว์นะครับนิ่มนิ่ม
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ nimnim นะ แต่ว่าเขียนเป็นภาษาไทยคือนิ่มๆนิ่มๆนะครับ
คำว่านิ่มๆมันเป็นคำที่ติดปากได้แล้วก็บ่งบอกถึงลักษณะเส้นเราว่าลักษณะมันเป็นนิ่มๆคือเขาก็โอเคชื่อนิ่มๆเป็นชื่อที่ดีก็เลยเป็นชื่อนิ่มๆ
ไอเดือนแรกที่ขายมาประมาณหนึ่งมันก็ต้องมีปัญหาแต่ในที่สุดคุณประสบความสำเร็จ เห็นบอกยอดขายจากเดือนหนึ่ง200มาอีกเดือนหนึ่ง แบบ10 เท่าอย่างนี้เลยนะ
แรกๆเราก็เน้นออนไลน์ก่อนค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าเราออกมาในช่วงโควิดพอดี nimnim ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะเราก็เติบโตได้ด้วยเดี่ยจุฬา Marketplace แล้วก็ธรรมศาสตร์และการฝากร้านด้วยแล้วก็เข้าไปฝากร้านในนั้นนะคะก็เป็นกระแสที่กลับเข้ามาเป็น feedback ที่ดีมากๆเลยจาก2กลุ่มนี้เริ่มต้นออนไลน์ทางด้านนี้แล้วก็มีเปิดหน้าเพจ IG ของเราด้วยความที่เราก็เป็น SME ตัวเล็กๆก็เริ่มจากการออนไลน์ก่อนนะคะ
จนพัฒนาให้เจ้าเส้นโปรตีนไข่ขาวนี้อยู่ได้ปีหนึ่งคิดว่าวันนี้เรามาถึงความสำเร็จหรือยัง
ความสำเร็จของเกดเองนะคะ มันจะมาเมื่อเวลาที่ลูกค้า feedback ให้เราอะค่ะขอบคุณนะที่ทำสินค้านี้ออกมาเกดรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นคำที่ชุ่มชื่นหัวใจมาก
วันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะลองเราอยากจะซื้อหรือเราอยากจะถามติดต่อได้ยังไงครับฟิงครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ติดต่อได้ทาง LINE ของเรานะคะ LINE Official ของเรานี่ก็ @ แล้วก็นิ่มๆเลย NIM NIM นะคะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ขึ้นไหมคะ เดี๋ยวเผื่อทางรายการขึ้นให้
ขึ้นอยู่ครับดูจากหน้าจอนี้ได้เลย
ได้ค่ะ
สั่งซื้อก็ไปที่ LINE แอดนี้ได้หรือว่าไปที่
หน้าเพจก็ได้
Lazada ก็มีทั้งหลายแห่ง
Lazada Shopee มีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราในค่ำคืนวันนี้คุณผู้ชมสามารถชมการสัมภาษณ์เต็มๆได้ตามที่อยู่ที่ผมขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับและวันนี้ขอให้ทุกท่านได้รับแรงบันดาลใจได้เห็นถึงความสำเร็จได้เห็นถึงการต่อสู้ของหลากหลายอาชีพหลากหลายคนที่นำเสนอผ่านรายการของเราในค่ำคืนวันนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ